สวัสดีครับผมนายชานนท์อารุมิตรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภลักษณ์สังแก้วค่ะ นักศึกษาภาคกสวปคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกรัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ 5 ค่ะ
พวกผมได้มาฝึกงานที่เทศบาลตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ
เราได้ลงฝึกประสบการณ์ในสำนักปลัด ของเทศบาลค่ะ
แล้วก็ได้มีส่วน ร่วมกับสาธารณสุขและได้ลงพื้นที่เป็นบางครั้งคราวครับ
เราจะพาไปชมหน่วยฝึกของเรากันเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของตำบลร่มเมือง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายที่จะพัฒนาและส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีนโยบายที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นในระดับพื้นฐานคือ ตำบล ซึ่งรูปธรรมที่ชัดเจนในนโยบายดังกล่าวก็คือ การประกาศใช้พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ซึ่งมีผลทำให้สภาตำบลมีฐานะเป็นนิติบุคคล และยกฐานะสภาตำบลก็มีรายได้เข้าหลักเกณฑ์ที่จัดตั้งเป็นหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเรียกว่า องค์การบริหารส่วนตำบล และตำบลร่มเมืองก็ได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2540 มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบรวม 9 หมู่บ้าน ตำบลร่มเมืองเดิมพื้นที่ทั่วไปเป็นพื้นที่ป่า เกิดขึ้นครั้งแรกบริเวณวัดกลาง หมู่ที่ 8 บ้านป่าตอในปัจจุบัน บริเวณดังกล่าวมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเล่ากันว่าเป็นต้นยาง บางก็ว่าเป็นต้นทุเรียน และมีกลุ่มชุมชนได้ใช้ร่มไม้เป็นที่พักอาศัย จึงเรียกชื่อตำบลว่า ตำบลร่มเมือง ต่อไปเป็นข้อมูลบุคลากรของเทศบาลนะคะ ต่อไปมาดูภายในอาคารกันนะคะ ก่อนเข้าสำนักงานทุกครั้งต้องล้างมือและวัดอุณหภูมิ ต่อไปมาดูรอบๆเทศบาลกันค่ะ กิจกรรมการลงพื้นที่นะคะ กิจกรรมพาลูกจูงหลานเข้าวัดเป็นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในทุกๆวันพระแรกของทุกๆเดือน เพื่อสืบทอดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ให้คนรุ่นหลังหันมาเข้าวัดทำบุญกับคนในครอบครัว โครงการจิตอาสาพัฒนาสวนป่านาโอจัดขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนได้มีส่วนร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชุมชนที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นเร็วๆนี้ อีกทั้งยังให้ชาวบ้านมีความสามัคคีกันมากยิ่งขึ้น กิจกรรมเก็บขยะอันตรายและขยะติดเชื้อ เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลในฝ่ายสาธารณสุขจะส่งคนออกเก็บขยะที่อันตรายและขยะติดเชื้อตามหมู่ต่างๆในชุมชนร่มเมืองค่ะ